ดูข่าวเงินเยียวยาเราชนะ กดติดตามช่อง satangmedia ช่อง satangmedia ช่องข่าวสวัสดิการแห่งรัฐของคนไทย ข่าวดีครับรัฐบาลได้เปิดบริการพิเศษนะครับสำหรับพี่น้องคนไทยที่ไม่สามารถลงทะเบียนรับเงิน 7000 เราชนะบนเว็บไซต์ได้หรือทำไม่เป็น รวมถึงไม่สามารถไปธนาคารได้ อาจจะเป็นคนที่ป่วยติดเตียง คนพิการ หรือว่าเป็นคนชรา ตอนนี้เนี่ยเขามีบริการพิเศษให้คุณนะครับไปแจ้งให้กับกำนันผู้ใหญ่บ้านเจ้าหน้าที่ท้องที่ให้ไปติดต่อธนาคารและมาทำเรื่องให้ เพื่อที่จะได้รับเงิน 7,000 รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นมาดูกันครับ หากคุณติดตามข่าวสารการแจกเงินและสิทธิสวัสดิการต่างๆจากรัฐบาล อย่าลืมกดติดตามช่อง satangmedia และกดกระดิ่งนะครับ คนที่กดกระดิ่งก่อนจะได้รับรู้ข่าวก่อน มีโอกาสเข้าถึงแหล่งเงิน และสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐบาลก่อนจากช่อง satangmedia ครับ ล่าสุดนี้นะครับได้มีการขยายระยะเวลาการลงทะเบียนนะครับ ตอนแรกเนี่ยว่าจะให้ลงทะเบียนเราชนะเงิน 7,000 เนี่ยถึง 5 มีนาคม ตอนนี้ก็เลื่อนออกไปยาวๆนะครับว่าวันสุดท้ายนะครับจะลงทะเบียนได้ถึง 26 มีนาคมครับ โดยการขยายโครงการนี้นะครับเพื่อที่จะช่วยเหลือผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ เป็นกลุ่มผู้พิการ ผู้ป่วยติดเตียง รวมถึงผู้สูงอายุนะครับที่มีปัญหาทางกายภาพไม่สามารถไปธนาคารได้ และก็ไม่สามารถกลุ่มนี้นะไม่สามารถที่จะลงทะเบียนบนเว็บไซต์ได้ อาจจะใช้มือถือไม่เป็น หรือไม่มีญาติพี่น้องที่คอยช่วยเหลืออยู่ที่บ้านนะครับ แต่คุณสามารถที่จะ ติดต่อเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นได้ ไม่ว่าจะเป็นนายอำเภอนะฮะกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน รวมถึงข้าราชการ ในท้องถิ่น แล้วก็อสม.รวมถึงอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ไปแจ้งเขาได้ และให้เขาเนี่ยไปแจ้งกับธนาคารกรุงไทยต่อนะครับ เมื่อคุณแจ้งแล้วนะครับ เขาก็จะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยติดต่อกลับมาและมาช่วยเหลือในการลงทะเบียนของคุณ ซึ่งอาจจะทำได้ณสถานที่ใกล้บ้านท่านที่คุณไม่ต้องไปธนาคาร และไม่ต้องลงทะเบียนบนเว็บไซต์ ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวระหว่างที่ลงทะเบียนเท่านั้น และเมื่อคุณลงทะเบียนเสร็จนะครับ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็จะแจ้งว่าจะมีการประกาศผลสิทธิ์วันไหน และเงินจะเข้าเมื่อไหร่กับเจ้าหน้าที่โดยเฉพาะเลย ดังนั้นนะครับ อันนี้เป็นโอกาสดีนะครับสำหรับพี่น้องคนไทย ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปถึงวันที่ 26 มีนาคมนี้ ถ้าไปเองไม่ได้ ใครที่เป็นลูกหลาน และมีผู้ป่วยติดเตียงที่บ้าน ถ้าไปเองไม่ได้ ถ้าไปธนาคารไม่ได้ลงทะเบียนบนเว็บไซต์ไม่เป็น ติดต่อย้ำอีกครั้ง นายอำเภอก็ได้ กำนันก็ได้ หรือผู้ใหญ่บ้านก็ได้ รวมถึงข้าราชการท้องถิ่นก็ได้นะครับ หรือจะเป็นอสม.ที่มาตรวจสุขภาพผู้ป่วยติดเตียงหรือญาติของท่านณบ้านของคุณก็ได้ แล้วก็อาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ด้วยนะครับ ดังนั้นเป็นโอกาสดีนะครับสตังค์ไม่อยากให้คุณพลาดเงิน 7,000 ในครั้งนี้ หากใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็ส่งคำถามมาใต้ล่างนี้ได้นะครับ และใครที่อยากจะติดตามข่าวสารดีๆแบบนี้ กดติดตามช่อง satangmedia และกดกระดิ่งด้วยนะครับกดกระดิ่งก่อนคุณจะได้รับรู้ข่าวโดยตรงนะครับจากหน้าจอ YouTube ของคุณจากช่อง satangmedia ครับทุกวันเสาร์ครับสตางค์ได้มีการเปิดไลฟ์สดโทรถามตอบนะครับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับโครงการสวัสดิการแห่งรัฐบาลก็สามารถโทรมาถามได้ตั้งแต่เวลา 16:30 น.ถึง 17:30 น.ใครมีคำถามอะไรเจอกันวันเสาร์นี้ครับ